สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ยังทัวร์ลงหลาย แต่มันต้องพูดพี่น้อง มันต้องพูด เรื่องอะไรบัดนี้ ยายเพ็ญบอกต่อ ชาแนล ต้องบอกเรื่องหยังบัดนี้ พี่น้องคะ ยายเพ็ญทำอาชีพ ยายเพ็ญอยู่เยอรมนี อาชีพที่ยายเพ็ญทำคือ นวด อือฮึ อาชีพนวด จะไม่พูดว่าเป็นหมอนวดหรอก คำว่าหมอก็คือหมอเนาะ อาชีพนวดพี่น้องค่ะ แต่ว่า ยายเพ็ญอยากจะ คือเจ็ดปี เจ็ดปีคือจะได้ยินทุกปี นวด นวดไทยนะคะ อยาก อยากฝากไปถึงเชฟทุกๆคนที่เป็นเจ้าของร้าน อยากให้เบิ่งลูกน้องหมู่เจ้าดีๆนะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีหยัง คือคำว่านวดไทยกับนาบไทยนี่เขาเอามาผสมผสานกัน เพราะว่าหยัง ตอนแรกยายเพ็ญก็บ่เชื่อ เพราะว่าหยัง ยายเพ็ญนวดปกติ อืม ยายเพ็ญก็คิดว่าเออคนคือจั่งสิบ่เฮ็ดดอก พี่น้อง เงินได้มาแบบใดดีหมด แต่ว่า คำว่านวดไทยก็คือนวดไทยพี่น้อง อย่าเอานาบไทยไปผสมขอร้อง ถึงอยากจะบอกว่าให้เจ้าของร้านทุกคนดูแลคนทำงานด้วยกัน ดูแลพนักงานให้ดีๆด้วย เพราะว่าหยัง เจ้าของร้านอาจจะบ่รู้ตัวพี่น้องคะ เพราะว่าอะไร ยายเพ็ญได้ยินจากแขกยายเพ็ญเอง เขาพูดให้ยายเพ็ญฟังจริงๆ แล้วก็ที่ได้ยินมาจากคนที่รู้จัก แต่ไม่ใช่อยู่ประเทศที่ยายเพ็ญอยู่ประเทศอื่น อือฮึ เขาเจ้าก็เว้ามา มันก็คือจั่งแขกยายเพ็ญเว้า เว้าว่าจั่งใดบัดนี้ พี่น้อง ชักเว้า อืม แต่บางคนจะมีคอมเมนต์ว่าจะเอามาเว้า เจ้าออกมาเว้าหยังยาย เป็นหยังคือออกมาเว้า ยายเพ็ญต้องพูดพี่น้องค่ะ เพราะว่าอะไร หลายคนที่ทำอาชีพนี้ อืม ก็คือสิคิดแบบยายเพ็ญนี่แหละ อาชีพนี้ที่จริงเป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรี นวดไทยทำได้เฉพาะคนไทย ทำได้ดีที่สุดเฉพาะคนไทยไม่ใช่คนอื่น นะคะแต่ว่าอย่าเอาไปผสมกันกับนาบไทยพี่น้อง มันเสีย เสียร้านที่เขาเฮ็ดดีๆ เขานวดดีๆ บางทีก็มีแขกโทรมาถาม อื้อเฮ็ดชักว่าวบ่จังซี่จังสันยายเพ็ญก็ได้ยินมาหลายจากหมู่นำกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำเขาถึงถาม อีหลียายเพ็ญถามมาแล้วบ่แม่นถามเขาเว้าสู่ยายเพ็ญฟังแขกเว้าสู่ยายเพ็ญฟังยายเพ็ญจังเชื่อฝรั่งเขาไม่โกหกนะคะ เขายังบอกว่าเฮ็ดดีว่าซั่น มันก็ดี เพราะว่าคนที่เขาต้องการพี่น้องยายเพ็ญเป็นเจ้าของร้านเอง ก็ยังมีคนโทรมาถามเหมือนกันว่าอย่างนั้น แต่ยายเพ็ญตอบว่ายายเพ็ญไม่ได้ทำ เขาก็ยังถามอีกว่าเธอรู้จักบ่ร้านใดเฮ็ดยายเพ็ญว่าฉันบ่รู้พวกฉันบ่ได้เฮ็ด ขอร้องนะคะ ทัวร์ลงกะอย่ายายเพ็ญยอมให้ทัวร์ลงจะมาเว้าเฮ็ดอีหยังยายเพ็ญต้องพูดมันเจ็ดปีแล้วที่ยายเพ็ญแบกความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วคำว่านวดไทย เป็นคำที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี แล้วก็สำหรับคนไทย พี่น้องอย่าหลง อย่าทำให้แขกเขาเข้าใจถูก ที่คุณทำนาบไทยแอบแฝงกับนวดไทย ร้านนวดไทยก็คือนวดเอามือนวดตามร่างกายบ่แม่นไปซักเว้าให้เข้าเจ้า ถ้าอยากทำจริงๆไปเปิดเลย ตามเมืองนอกบางเมืองเขามีกฎเขามีเสรีให้ขายเลย กี่ของหมู่เจ้าหมู่เจ้าสิเฮ็ดตำบักถั่วตำบักแตงก็เรื่องของหมู่เจ้าเขาสิมาถามว่าตำบักถั่วตำบักแตงอีหยังยายไปหาความหมายเอาเองเนาะมื้อนี้ยายเพ็ญสัมภาษณ์แขกยายเพ็ญผู้นั้นแล้วยายเพ็ญเลยถามว่าเอ้าเจ้าของร้านเขาบ่รู้ที่เธอไปเฮ็ดจังซั่นกับอันอันพนักงานเขาบ่รู้เพราะว่าหยังตอนที่จ่ายค่านวดจ่ายหน้าเคาน์เตอร์ก็จ่ายราคานวดปกติ แต่ว่าค่าซักเว้าเขาจ่ายกันเอง เจ้าของร้านจะรู้หรือไม่ยายเพ็ญอยากให้คลิปนี้คนไหนที่ฟังอยู่แชร์ค่ะ แชร์ไปให้เจ้าของร้านได้รับรู้เพราะว่าอะไร อาชีพนวดของไทยมีศักดิ์ศรีนะคะ ต้องเคารพอาชีพของเราด้วย ผู้ใดสิซักเบาไปเปิดเลยพี่น้อง ถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ผิดเมืองนอกเขาไม่ผิดคุณจะทำคุณจะเปิดคนสิขายจีของคุณคุณสิขายชักเบาของคุณทำได้แต่อย่ามาเปิดร้านนวดแล้วก็เอาหน้า เพื่อที่จะได้เงินเยอะๆ มันทำให้หลายๆคน หลายๆร้านต้องเสียชื่อเสียง ปลาตัวเดียวเน่าคับของพี่น้องจ๋า อืม แชร์ไปเลยค่ะ ให้เจ้าของร้านเขารู้ คนที่เป็นเจ้าของร้านจะได้ดูแล หรือว่า หรือว่าเจ้าของร้านเอง ที่จะปล่อยตามใจลูกค้า เฮ็ดโลดตาม ตามใจเขาโลด กลัวไม่ได้แขกบอก ร้านนวดไทยถ้าทำดีจริงๆที่ไหนก็มีแขก ที่ไหนก็มีลูกค้า ถ้าทำถูกต้องจริงๆ พี่น้อง บ่ต้องย่านว่าบ่มีลูกค้า บ่ต้องไปชักเว้า พี่น้องจ๋า พูดตรงๆกัน ยายเพ็ญเป็นคนพูดตรง อืม ยายเพ็ญได้ยินมาเจ็ดปี ทุกปี ได้ยินถามตรงๆทางโทรศัพท์หนึ่งครั้ง อืม แล้วได้ยินจากแขกยายเพ็ญหลายเถื่อพี่น้องจ๋า อืม เขาพูด นั่น แต่แขกบางคนก็อาจฉลาด พูดอยากให้เราทำให้เขา อืม เขาเอาก็อาจจะอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่ายายเพ็ญถามมาแล้ว เขาไม่โกหก ข้างหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเป็นเงินค่านวดธรรมดา แต่ค่าชักว่าวจ่ายต่างหากให้คนที่นั่น เจ้าของร้านอาจจะไม่รู้ก็ได้ตอนนี้ ถึงอยากให้ตรวจเบิ่งแน่พี่น้องค่ะ ปลาตัวเดียวเน่าคับของเลยพี่น้อง แต่บางคนก็อาจจะพูดเจ้ามาเว้าเห็นอย่างย่ายเจ้าอึดแนวเว้าเจ้าอึดคอนเทนต์ปานนั้นติ มันบ่แม่นอึดพี่น้องจ๋า มัน มันเยอะไปแล้วมันมากไปแล้วนั่น อาชีพนวดเป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรี เอามือนวดให้คนเขา เอิ่ม ผ่อนคลายให้คนเขาจากที่ปวดเมื่อยก็มีความสุข เข้ากับมีความสุขคนที่ คือนวดให้ นวดให้ได้ผลก็เหมือนที่เราบวกเลขสองบวกสองเป็นสี่ ถ้าเราแก้อาการ ถ้าเรานวดให้เขาได้ เขามีความสุข เขาก็จะมาอีก เขาก็จะบอกว่า เออ ปวดเมื่อย มึงนวดให้กู กูเศร้าเลยเด้ อืม กูเศร้าปวดเลย เราก็ดีใจ บ่แม่นว่า ไปชักว่าวให้เขา เขาก็มาอีก เพราะว่าเขาน้ำแตก มันไม่ใช่ คุณคิดดูดีๆ คุณต้องมีศักดิ์ศรีบ้าง ศักดิ์ศรี ไม่ใช่เอาเงินนะมาร้อยสองร้อยหรือว่าอะไรนี่ก็มาซื้อศักดิ์ศรีของคุณได้คิดเบิ้งดีๆจ้า ถ้าคุณถ้าคนถ้าไม่ทำเขาก็คงไม่รู้หรอก เขาคงไม่พูดไม่ได้พี่น้องค่ะ แล้วบ่ต้องมาถามว่าเอาหลักฐานมายาย ระวังนะคะยายเพ็ญบอกเขาแล้ว ถ้าเธอไปอีกบัดนี้เธอถ่ายรูปมาให้ฉันเบิ่งเนี่ยเด้อ ฉันอยากเห็นเพราะว่าหยัง ทุกคนถ้าไม่มีหลักฐานจะพูดว่าตัวเองไม่ได้ทำ ยายเพ็ญถึงอยากมาออกบอกเอ่ยคลิปอัดคลิปบอกตรงนี้ เพราะว่าเผื่อเอ่ยฝรั่งคนที่ยายเพ็ญถามเขาไปอัดเทปหมู่เจ้าไว้ บัดค่าข้าเจ้าอัดอีหยังจักอย่างหมู่เจ้าไว้ บัดข้าเอาหลักฐานมาให้ข่อยอีหลีหมู่เจ้าสิน่าอาย อีหลี คลิปนี้ถึงอยากมาปล่อยวันนี้ เพราะว่าอะไร เผื่อคนที่ทำอยู่จะได้หยุดทำ หลายคนถ้าไม่มีหลักฐานก็จะบอกว่าไม่ได้ทำพี่น้องค่ะ ถ้าไม่ได้ทำมันเป็นไปไม่ได้ ตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดัง ถ้าไม่มีไฟมันก็ไม่มีควัน พี่น้องจ๋า คำว่าศักดิ์ศรีต้องมีก่อน มาศักดิ์ศรีกับความซื่อสัตย์มันมาพร้อมกัน ความจริงกับศักดิ์ศรีมีความหมายเดียวกัน พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ยาวแล้วสิบนาที ถ้าทุกคนได้ยินได้ฟังช่วยแชร์ เพื่อเจ้าของร้านจะได้รู้ปลาตัวเดียวอย่าให้เน่าคับของพี่น้องจ๋าขอร้อง ขอบคุณที่ชมคลิปมาจนถึงป่านนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากให้ยายเพ็ญพูดต่อคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ทัวร์จะลงยายเพ็ญก็ไม่กลัวนะคะ ศักดิ์ศรีต้องมาก่อน ความจริงความซื่อสัตย์มันเป็นคู่กันกับศักดิ์ศรี ถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่มีความจริงต่อตัวเองก็ไม่มีคำว่าศักดิ์ศรี เกียรติและศักดิ์ศรีจะมีได้ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่ออาชีพ พี่น้องคะ นวดไทยบ่แม่นนาบไทยบ่แม่นชักว่าวไทย พี่น้องคะ อย่าให้คนเขามีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง คำว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อีหยัง ชักว่าวไทย พี่น้อง มันไม่ใช่ร้านชักว่าวร้านนวดไทย มื้อเจ้าอย่าเอาไปปนเปื้อกัน พี่น้องขา อยากเปิดชักว่าวไปเปิด บ่มีผู้ใดว่าเจ้ามือเจ้าจีเจ้า แต่อย่ามาเอาร้านนวดไทยนี่ไปปักไปติดข้างหน้าแล้วข้างหลังให้ลูกน้องหรือว่าลูกน้องทำโจรโดยที่ไอ้เจ้าของร้านไม่รู้ ปลาตัวเดียวเน่าคับของพี่น้องจ๋า สำหรับที่คนที่อยากให้ยายเพ็ญพูดต่อ คอมเมนต์ใต้นั้นเลย ใต้คลิปพี่น้อง ยายเพ็ญเว้าต่อแท้แน่นอน ศักดิ์ศรีความจริง ความซื่อสัตย์จะมาพร้อมกับศักดิ์ศรีพี่น้อง ถ้าหมู่เจ้าอยากมีศักดิ์ศรีหมู่เจ้าต้องมีความซื่อสัตย์มีความจริง ซื่อสัตย์ต่ออาชีพ ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แต่คนที่ทำก็เลิกทำพี่น้อง เพราะว่าจักมื้อหนึ่ง บัดค่าเขาเจ้าไปถ่ายอัดคลิปมาอีหลี หมู่เจ้าสิเสียหน้าอย่างคักขนาดเด้ ข้อยสิบอกไว้ เพราะว่าหยัง ข้อยบอกคนที่เขามาบอกข้อยแล้วว่า ถ้าเธอไปอีกบัดนี้เด้อ เธออัดคลิปมาให้ฉันเลย เพราะว่าหยังแม่นบอกเขาก็บ่ฟัง มันบ่มีหลักฐาน ขนาดมีหลักฐานอยู่กันยัง โอ้ย เห็นไปไต่กันไปให้ก็ปู่พี่น้องคะ นะ ทัวร์ลงคลิปยายเพ็ญคลิปนี้แน่นอน